สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวปริยากรแผลงสูงเนินเลขที่ ยี่สิบเจ็ด อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับเก้า วันนี้หนูจะมาบอกวิธีการรักษาเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงเครื่องใช้ไฟฟ้ากันเลยค่ะ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่หนูเอามาวันนี้ก็จะเป็นไมโครเวฟค่ะ อย่างแรกเราก็ต้องมาเก็บของก่อนค่ะ มันจะได้ไม่เกะกะพื้นที่ ต่อไปนะคะเราก็จะมาเอาปลั๊กออกค่ะ เพราะว่าถ้าไม่เอาออกก็อาจจะทำให้ไฟช็อตเราได้ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาเอาจานหมุนออกค่ะ แล้วก็จะได้เอาจานหมุนเนี่ยไปทำความสะอาด แล้วก็จะได้เช็ดทำความสะอาดข้างในเพื่อที่ให้มันไม่มีเชื้อโรคค่ะ แล้วก็จะได้สะอาดไม่มีกลิ่นค่ะ นี่ค่ะจานหมุนเนี่ยเราก็เอาไปล้างกันเลยค่ะ พอเราล้างเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอามาเช็ดทำความสะอาดค่ะ เดี๋ยวเช็ดเสร็จแล้วก็จะเอาวางไว้ก่อนนะคะ แล้วก็จะมาทำความสะอาดด้านในไมโครเวฟกันค่ะ เราจะเอาผ้าไปชุบน้ำนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอามาเช็ดในไมโครเวฟค่ะ แล้วเราก็ทำความสะอาดไมโครเวฟเลยค่ะ ก็เช็ดเช็ดถูๆไปเรื่อยๆจนกว่าคราบหรือว่ากลิ่นมันจะออกไปหมดค่ะ พอเราเช็ดเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาจานหมุนที่เราทำความสะอาดไว้ใส่เข้าไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเสียบปลั๊กค่ะ แล้วก็ทดลองเปิดใช้ดูค่ะ เพื่อเช็คความเรียบร้อยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ